สุดเหนือชั้น พระจันทร์ฉาย ต้อนแต้ม ดิเบลลา ครองแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่ง การแข่งขันศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด สร้างความเร้าใจสุดขีดให้กับแฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้สมเป็นรายการใหญ่ไตรมาสสองเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา คู่เอกเป็นการเจอกันของพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสองห้า ปอ วัย ยี่สิบเก้า ปีเผชิญหน้าโจนาธานดิเบลลานักสู้อิตาลี แคนาดาอดีตเจ้าของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นดีกันเพื่อชิงตำแหน่งราชัน ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทที่ว่างสองยกแรกทั้งสองฝ่ายต่างชิงไหวชิงพริบและวัดความเร็วกันไม่มีใครยอมใครส่วนช่วงเวลาที่เหลือพระจันทร์ฉายเร่งสปีดเปิดเกมบุกโจมตีเป็นชุดเล่นงานดิเบลลาได้หลายจังหวะครบห้ายกพอระจันฉายชนะแต้มเอกฉันท์สวยงามคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทมาครองเป็นเส้นที่สองสมใจนั่งแท่นแชมป์โลกสองกติกาคนล่าสุดสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ ONE ลุมพินี หกสิบแปด คู่เอกพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยชนะคะแนนเอกฉันท์โจนาธานดิเบลลาชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ คู่รองซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องธรณีสอสมหมายมวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ เคียมรันนาบาติชนะน็อกเสือแบล็กทอพราน สี่สิบเก้า นาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของยกแรกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เพชรนงเพชรเฟอร์กัสชนะ ที เค โอ อลาวดีรามาซานอฟนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของยกสองคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ ชาโดสิงห์มาวินชนะคะแนนเอกฉันท์จิมมี่วีโนมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ปกรณ์พีเคแสนชัยชนะน็อกราฟฟี่โบฮิกนาทีที่ สองนาฬิกาสิบห้านาทีของยกแรกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ ไทสันแฮริสันชนะคะแนนไม่เอกฉันท์สิบหมื่นโค้ดนายมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะชนะคะแนนเอกฉันท์คมอาวุธ เอฟ เอ Group มวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งชนะน็อกป้อมเพชรพีเคแสนชัยนาทีที่ สองนาฬิกาห้าสิบนาทีของยกแรกมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ คาอิโตะซากากูชิชนะคะแนนเอกฉันท์หลานชานเต็งคิกบ็อกซิ่งแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ โคเฮอิวากาบายาชิชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ซานหลางเกอซี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นสตรอเวทหนึ่งร้อยสิบห้า ลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอเรียวตะฮาชิโมโตะชนะน็อกยูโตะอูเอโนะนาทีที่ สองนาฬิกาห้านาทีของยกแรกมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอ